เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ ห้าสิบเก้า หน้า ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง ห้าร้อยแปดสิบสี่ อาทิตตชาดกว่าด้วยการให้ทานกับการรบ เมื่อเรือนถูกไฟไหม้ บุคคลผู้เป็นเจ้าของขนเอาสิ่งของอันใดออกได้ สิ่งของอันนั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่เจ้าของนั้นแต่ของที่ถูกไฟไหม้ย่อมไม่เป็นประโยชน์แก่เขา โลกถูกชราและมรณะเผาแล้วอย่างนี้ บุคคลพึงนำออกเสียด้วยการให้ทาน ทานที่ให้แล้วจะน้อยก็ตาม มากก็ตาม ชื่อว่าเป็นอันนำออกดีแล้ว คนใดให้ทานแก่ผู้มีธรรมอันได้แล้ว ผู้บรรลุธรรมด้วยความเพียรและความหมั่น คนนั้นล่วงเลยเวตรณีนรกของพระยายมไปได้แล้ว จะเข้าถึงทิพยสถาน ท่านผู้รู้กล่าวทานกับการรบว่ามีสภาพเสมอกัน นักรบแม้จะมีน้อย ก็ชนะคนมากได้ เจตนาเครื่องบริจาคก็เหมือนกัน แม้จะน้อย ย่อมชนะหมู่กิเลสแม้มากได้ ถ้าบุคคลเชื่อกรรมและผลแห่งกรรม ย่อมให้ทานแม้น้อย เขาก็เป็นสุขในโลกหน้าเพราะการบริจาคมีประมาณน้อยนั้น การเลือกทักขิณาทาน และพระทักขิไณยบุคคลแล้วจึงให้ทาน พระสุคตเจ้าทรงสรรเสริญ ทานที่บุคคลถวายในพระทักขิไณยบุคคล มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ซึ่งมีอยู่ในสัตวโลกนี้ ย่อมมีผลมาก เหมือนพืชที่หว่านลงในนาดีฉะนั้น บุคคลใดไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายเที่ยวไปอยู่ไม่ทำบาปเพราะกลัวคนอื่นจะติเตียน บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญบุคคลผู้กลัวบาปนั้น ย่อมไม่สรรเสริญบุคคลผู้กล้าในการทำบาป เพราะว่าสัตบุรุษทั้งหลายย่อมไม่ทำบาป เพราะความกลัวถูกติเตียน บุคคลย่อมเกิดในตระกูลกษัตริย์ เพราะพรหมจรรย์อย่างต่ำ เกิดในเทวโลก เพราะพรหมจรรย์อย่างกลาง และบริสุทธิ์ได้ เพราะพรหมจรรย์อย่างสูงทานท่านผู้รู้สรรเสริญโดยส่วนมากก็จริง แต่ว่าบทแห่งธรรมแลประเสริฐกว่าทาน เพราะว่าสัตบุรุษทั้งหลายในครั้งก่อน หรือว่าก่อนกว่านั้นอีก ท่านมีปัญญา เจริญสมถวิปัสสนาแล้ว ได้บรรลุพระนิพพานทีเดียว จบอาทิตตชาดกที่แปด อรรถกถาอาทิตตชาดกที่แปด พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภอสทิสทาน จึงได้ตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่า อาทิตตสมิงดังนี้เรื่องอสทิสทานมีเนื้อความพิสดารในอรรถกถามหาโควินทสูตรก็ในวันที่สองจากวันที่พระเจ้าโกศลถวายอสทิสทานแล้วภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมสภาว่า อาวุโสทั้งหลายพระเจ้าโกศลทรงฉลาดเลือกเนื้อนาบุญอันประเสริฐถวายมหาทานแด่อริยสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายการเลือกถวายทานในเนื้อนาบุญอันสูงยิ่งของพระเจ้าโกศลไม่น่าอัศจรรย์โบราณกบัณฑิตก็ได้เลือกเฟ้นแล้วจึงได้ถวายมหาทานเหมือนกัน ดังนี้แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลพระเจ้าเพรุวะมหาราชครองราชสมบัติในเพรุวนครศรีวิรัตทรงบำเพ็ญทศพิธราชธรรมสงเคราะห์มหาชนด้วยสังคหวัตถุสี่ ทรงดำรงอยู่ในฐานะเป็นมารดาบิดาของมหาชนได้ให้ทานแก่คนกำพร้าวณิพกและยาจกทั้งหลายมากมาย พระองค์มีอัครมเหสีพระนามว่าสมุททวิชยาเป็นบัณฑิตสมบูรณ์ด้วยญาณ วันหนึ่งพระเจ้าเพรุวะมหาราชเสด็จทอดพระเนตรโรงทานทรงพระดำริว่าปฏิคาหกทั้งหลายล้วนเป็นผู้ทุศีลเหลวไหลบริโภคทานของเราข้อนั้นไม่ทำให้เรายินดีเลยเราใคร่จะถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้มีศีลเป็นอัคคทักขิไนยบุคคลแต่ท่านเหล่านั้นอยู่ในหิมวันตะประเทศใครหนอจักไปนิมนต์ท่านมาได้เราจักส่งใครไปนิมนต์ได้ทรงพระดำริดังนี้แล้วได้ตรัสบอกความนั้นแด่พระเทวีลำดับนั้นพระเทวีได้ทูลพระราชาว่าข้าแต่พระองค์ขอพระองค์ทรงอย่าวิตกเลยเราจักส่งดอกไม้ไปนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยกำลังทานที่จะพึงถวายกำลังศีลและกำลังความสัตย์ของเราทั้งหลายครั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายมาถึงแล้วจึงจักถวายทานที่สมบูรณ์ด้วยบริขารทุกอย่างพระราชารับสั่งว่าดีแล้วดังนี้แล้วรับสั่งให้ตีกลองประกาศว่า ชาวพระนครทั้งสิ้นจงสมาทานศีล ส่วนพระองค์เองพร้อมด้วยราชบริพารก็ทรงอธิษฐานองค์แห่งอุโบสถบำเพ็ญมหาทานแล้วให้ราชบุรุษถือกระเช้าทองใส่ดอกมะลิเต็มเสด็จลงจากปราสาทประทับที่พระลานหลวงทรงกราบเบญจางคะประดิษฐ์เหนือพื้นดินแล้วผินพระพักตร์ไปทางทิศปราจีนถวายนมัสการแล้วประกาศว่าข้าพเจ้าขอนมัสการพระอรหันต์ทั้งหลายในทิศปราจีนถ้าคุณความดีอะไรอะไรของข้าพเจ้ามีอยู่ไซขอท่านทั้งหลายจงอนุเคราะห์พวกข้าพเจ้าโปรดมารับภิกษาหารของข้าพเจ้าทั้งหลายเถิดประกาศดังนี้แล้วทรงซัดดอกมะลิไปเจ็ดกำมือในวันรุ่งขึ้นไม่มีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาเพราะในทิศปราจีนไม่มีพระปัจเจกพุทธเจ้า ในวันที่สองทรงนมัสการไปทางทิศทักษิณก็หามีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาไม่ในวันที่สามทรงนมัสการไปทางทิศปัจฉิมก็หามีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาไม่ ในวันที่สี่ทรงนมัสการไปทางทิศอุดร ก็แหละครั้นทรงนมัสการแล้วทรงซัดดอกมะลิไปเจ็ดกำมืออธิษฐานว่าขอพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายที่อยู่ในหิมวันตะประเทศด้านทิศอุดรจงมารับภิกษาหารของข้าพเจ้าดอกมะลิได้ลอยไปตกลงเหนือพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายห้าร้อยองค์ที่เงื้อมภูเขานันทมูลกะพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นพิจารณาดูก็รู้ว่าพระราชานิมนต์วันรุ่งขึ้นจึงเรียกพระปัจเจกพุทธเจ้ามาเจ็ดองค์แล้วกล่าวว่าแน่ท่านผู้เช่นกับด้วยเราพระราชานิมนต์ท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายจงสงเคราะห์พระราชาเถิดพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นเหาะมาลงที่ประตูพระราชวัง พระเจ้าเพรุวะมหาราชทอดพระเนตรเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นแล้วทรงโสมนัสนมัสการแล้วนิมนต์ขึ้นปราสาททรงสักการะบูชาเป็นการใหญ่ แล้วถวายทานครั้นฉันเสร็จแล้วได้นิมนต์ให้มาฉันในวันต่อต่อไปอีกจนครบหกวันในวันที่เจ็ดทรงจัดแจงบริขารทานทุกอย่างแต่งตั้งเตียงตั่งที่วิจิตรด้วยแก้วเจ็ดประการทรงวางเครื่องสมณบริโภคทั้งปวงมีไตรจีวรเป็นต้นในสำนักของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์ถวายนมัสการตรัสว่าข้าพเจ้าขอถวายบริขารเหล่านี้ทั้งหมดแด่พระคุณเจ้าทั้งหลาย เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นฉันเสร็จแล้วพระราชาและพระเทวีทั้งสองพระองค์ประทับยืนนมัสการอยู่ ลำดับนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เป็นใหญ่ในหมู่เมื่อจะอนุโมทนาแด่พระราชาและพระเทวีจึงได้กล่าวคาถาสองคาถาว่า เมื่อเรือนถูกไฟไหม้บุคคลผู้เป็นเจ้าของขนเอาสิ่งของอื่นใดออกได้สิ่งของอันนั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่เจ้าของนั้นแต่ของที่ถูกไฟไหม้ย่อมไม่เป็นประโยชน์แก่เขาโลกถูกชราและมรณะเผาแล้วอย่างนี้บุคคลพึงนำออกเสียด้วยการให้ทานทานที่ให้แล้วจะน้อยก็ตามมากก็ตามชื่อว่าเป็นอันนำออกดีแล้ว บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า อาทิตตสมิงความว่า ขณะเมื่อเรือนถูกไฟไหม้นั้นบทว่าภาชนังได้แก่อุปกรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งบทว่าโนจะยังตัตถะความว่าแต่สิ่งใดในเรือนนั้นไม่ได้ขนออกย่อมถูกไฟไหม้ไม่เหลือแม้แต่หญ้า สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดย่อมไม่เป็นคุณประโยชน์แก่เราเลย บทว่าชรายะมระเนนะจะนี้เป็นเพียงหัวข้อเทศนาแต่โดยอัฏฐะโลกคือเบญจขันธ์นั้นชื่อว่าถูกไฟสิบเอ็ดกองเผาผลาญแล้วบทว่านีหะเรเถวะความว่าเพราะเหตุนั้นโลกคือเบญจขันธ์ถูกไฟสิบเอ็ดกองเผาผลาญอยู่เช่นนี้บุคคลต้องนำออกด้วยการตั้งใจให้บริขารทาน ต่างโดยทานวัตถุสิบอย่างเท่านั้น ทานที่ให้แล้วจะน้อยหรือมากก็ตามนั้น ชื่อว่าเป็นการนำออกดีแล้วพระสังฆเถระครั้นอนุโมทนาอย่างนี้แล้วได้ให้โอวาทแด่พระราชาว่ามหาบพิตรพระองค์อย่าทรงประมาทแล้วเหาะขึ้นอากาศทำช่อฟ้าปราสาทให้แยกเป็นสองช่องไปลงณเงื้อมภูเขานันทมูลกะแม้บริขารที่พระราชาถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ลอยตามไปกับพระปัจเจกพุทธเจ้าลงที่เงื้อมภูเขานั้นเหมือนกัน พระสกลกายของพระราชาและพระเทวีเต็มตื้นไปด้วยปีติ เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เป็นใหญ่ในหมู่ไปอย่างนี้แล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ยังคงเหลืออยู่หกองค์ได้อนุโมทนาด้วยคาถาองค์ละคาถาว่า คนใดให้ทานแก่ท่านผู้มีธรรมอันได้แล้วผู้บรรลุธรรมด้วยความเพียรและความหมั่นคนนั้นล่วงเลยเวตรณีนรกของพระยายมไปได้แล้วจะเข้าถึงทิพยสถานท่านผู้รู้กล่าวทานกับการรบว่ามีสภาพเสมอกันนักรบแม้จะมีน้อยก็ชนะคนมากได้เจตนาเครื่องบริจาคก็เหมือนกันแม้จะน้อยย่อมชนะหมู่กิเลสแม้มากได้ ถ้าบุคคลเชื่อกรรมและผลแห่งกรรมย่อมให้ทานแม้น้อยเขาก็เป็นสุขในโลกหน้าเพราะการบริจาคมีประมาณน้อยนั้น การเลือกทักขิณาทานและพระทักขิไณยบุคคลแล้วจึงให้ทาน พระสุคตเจ้าทรงสรรเสริญทานที่บุคคลถวายในพระทักขิไณยบุคคลมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นซึ่งมีอยู่ในสัตวโลกนี้ย่อมมีผลมากเหมือนพืชที่หว่านลงในนาดีฉะนั้นบุคคลใดไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายเที่ยวไปอยู่ไม่ทำบาปเพราะกลัวคนอื่นจะติเตียนบัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญบุคคลผู้กลัวบาปนั้นย่อมไม่สรรเสริญบุคคลผู้กล้าในการทำบาปเพราะว่าสัตบุรุษทั้งหลายย่อมไม่ทำบาปเพราะความกลัวถูกติเตียนบุคคลย่อมเกิดในตระกูลกษัตริย์เพราะพรหมจรรย์อย่างต่ำเกิดในเทวโลกเพราะพรหมจรรย์อย่างกลางและบริสุทธิ์ได้เพราะพรหมจรรย์อย่างสูง ทานท่านผู้รู้สรรเสริญโดยส่วนมากก็จริงแต่ว่าบทแห่งธรรมแลประเสริฐกว่าทานเพราะว่าสัตบุรุษทั้งหลายในครั้งก่อนหรือว่าก่อนกว่านั้นอีกท่านมีปัญญาเจริญสมถวิปัสสนาแล้วได้บรรลุพระนิพพานทีเดียวครั้นกล่าวอนุโมทนาอย่างนี้แล้วก็ได้เหาะไปเหมือนอย่างนั้นแหละพร้อมกับบริขารทั้งหลายบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าธรรมลัทธัสสะความว่าบุคคลมีพระขีณาสพเป็นต้นจนถึงพระโยคาวจรผู้สุขวิปัสสกะชื่อว่าธรรมลัทธะ เพราะความเป็นผู้มีธรรมอันได้บรรลุแล้ว บุคคลประเภทนั้นแหละชื่อว่าอุฏฐานวิริยาธิคตเพราะธรรมวิเศษนั้นท่านได้บรรลุแล้วด้วยความเพียร คือความหมั่นอธิบายว่าชนผู้ต้องเกิดตายเป็นธรรมดาให้ทานวัตถุที่ควรให้แก่บุคคลผู้บรรลุธรรมวิเศษแล้วนั้นอีกนัยยะหนึ่งมีอธิบายว่าชนผู้ต้องเกิดต้องตายเป็นธรรมดาถือเอาส่วนอันเลิศของไทยธรรมที่ตนได้แล้วโดยธรรม คือได้มาด้วยความเพียรกล่าวคือความขยันขันแข็งแล้วให้ทานในท่านผู้มีศีลทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งความในคาถานี้บัณฑิตพึงทราบโดยธรรมทุติยาวิภัตติ ให้เป็นฉัฏฐีวิภัตติ บทว่าเวตรณีนี้เป็นหัวข้อแห่งเทศนาอธิบายว่าพระขีณาสพตลอดถึงพระสุขวิปัสสกะย่อมจะล่วงเลยเวตรณีนรกคือมหานรกแปดอุสธนรกสิบหกของพญายมไปได้บทว่าทิพพานิฐานานิอุเปติความว่าย่อมไปบังเกิดในเทวโลกบทว่าสมานามาหุความว่าท่านผู้รู้กล่าวว่าเหมือนกันอธิบายว่า คนกลัวความสิ้นเปลืองย่อมไม่มีการให้คนขลาดต่อภัยย่อมไม่มีการยุทธนาคือนักรบสละความอาลัยในชีวิตได้ก็อาจเข้ารบกันได้ทายกสละความอาลัยในโภคะเสียได้ก็อาจบริจาคได้ด้วยเหตุนั้นแหละท่านผู้รู้จึงกล่าวการให้และการรบทั้งสองอย่างนั้นว่ามีสภาพเสมอกัน บทว่าอัปปาปิสันตาความว่านักรบถึงมีพวกน้อยแต่พร้อมใจกันสละชีวิตก็อาจรบคนพวกมากเอาชัยชนะได้ฉันใดเจตนาคิดจะบริจาคถึงจะมีน้อยก็ย่อมชนะหมู่กิเลสพวกมากมีมัจฉริยจิตและโลภะเป็นต้นได้ฉันนั้นบทว่าอัปปัมปิเจความว่าถ้าทายกใดเชื่อกรรมเชื่อผลแห่งกรรมบริจาคไทยธรรมแม้เล็กน้อยไซ บทว่าเตเนวะโสความว่าดูก่อนมหาบพิตรทายกนั้นย่อมเป็นสุขในโลกหน้าด้วยผลแห่งไทยธรรมเล็กน้อยนั้นทีเดียว บทว่า วิเจยะทานังได้แก่ทานที่บุคคลเลือกทักขิณาทานและทักขิไณยบุคคลก่อนแล้วจึงถวายในทักขิณาทานและทักขิไณยบุคคลสองอย่างนั้นเมื่อบุคคลไม่ให้ของตามมีตามเกิดเลือกให้แต่ไทยธรรมที่เลิศที่ประณีตชื่อว่าย่อมเลือกให้แม้ซึ่งทักขิณาทานเมื่อไม่ให้แก่บุคคลทั่วไปเลือกให้แต่บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยคุณมีศีลเป็นต้นชื่อว่าย่อมเลือกเป็นพระทักขิไณยบุคคล บทว่าสุขตัปปะสัตถังความว่า ทานเห็นปานนี้แม้พระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ทรงสรรเสริญ ในสองอย่างนั้นเพื่อจะแสดงถึงการเลือกเฟ้นพระทักขิไณยบุคคลท่านจึงกล่าวคำมีอาทิว่าเยทักขิเนยยาดังนี้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าทักขิเนยยาได้แก่พระอริยบุคคลทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ผู้สมควรแก่ทักษิณา บทว่าปานะภูตานิได้แก่พูดกล่าวคือสัตว์ที่มีชีวิตทั้งหลาย บทว่าอเหทยันโต มีความกรุณาไม่เบียดเบียนสัตว์ให้เดือดร้อนท่องเที่ยวไป บทว่าปรูปวาทาความว่าไม่ทำบาปเพราะกลัวคนอื่นติเตียนบทว่าพีรุงได้แก่ผู้กลัวการถูกติเตียน บทว่านะหิตัตถะสูรังความว่า ส่วนบุคคลใดไม่กลัวการติเตียนนั้นจึงกล้าทำบาปโดยอโยนิโสมนสิการบัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่สรรเสริญบุคคลนั้นเลยบทว่าพยาหิความว่าเพราะว่าสัตบุรุษทั้งหลายย่อมไม่ทำบาปเพราะกลัวเขาติเตียนบทว่าหิเนนะพรหมจริเยนะความว่าจะกล่าวในลัทธิภายนอกพระศาสนาก่อนผลเพียงเมถุนวิรัตและศีลชื่อว่าพรหมจรรย์อย่างต่ำ บุคคลเกิดในขัตติยตระกูลด้วยอำนาจพรหมจรรย์อย่างต่ำนั้น ผลเพียงอุปจารฌานชื่อว่าพรหมจรรย์อย่างกลางบุคคลเกิดในเทวโลกด้วยพรหมจรรย์อย่างกลางนั้น สมาบัติแปดเป็นพรหมจรรย์อย่างสูงบุคคลย่อมชื่อว่าบริสุทธิ์เข้าถึงพรหมโลกได้ด้วยพรหมจรรย์อย่างสูงนั้นส่วนในทางพระพุทธศาสนาการประพฤติพรหมจรรย์โดยมุ่งเทวนิกายของผู้มีศีลนั่นแลชื่อว่าพรหมจรรย์อย่างต่ำการยังสมาบัติให้บังเกิดขึ้นของผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์นั่นแลชื่อว่าพรหมจรรย์อย่างกลาง การที่ภิกษุดำรงอยู่ในปาริสุทธิศีลเจริญวิปัสสนาแล้วบรรลุพระอรหันต์ชื่อว่าพรหมจรรย์อย่างสูงคาถาสุดท้ายมีอรรถาธิบายดังนี้ ดูก่อนมหาบพิตรได้มีผู้สรรเสริญคือยกย่องทานโดยส่วนมากก็จริงแต่ถึงกระนั้นธรรมบทซึ่งเป็นส่วนแห่งธรรมกล่าวคือสมถวิปัสสนาก็ดีกล่าวคือพระนิพพานก็ดีประเสริฐกว่าทานเพราะเหตุไรเพราะว่าสัตบุรุษทั้งหลายในกาลก่อนคือในภัทรกัปนี้มีพระกัสสปะทศพลเป็นต้นหรือในกาลก่อนกว่านั้นอีกมีพระเวสสภูทศพลเป็นต้นท่านมีปัญญาเจริญสมถวิปัสสนาได้บรรลุถึงพระนิพพานทีเดียว พระปัจเจกพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์พรรณนาอมตะมหานิพพานแด่พระราชาด้วยอนุโมทนาคาถาอย่างนี้แล้วกล่าวสอนพระราชาด้วยอัปปมาทธรรม แล้วไปที่อยู่ของตนของตนตามนัยยะดังกล่าวแล้วนั้นแล แม้พระราชาพร้อมด้วยพระอัครมเหสีก็ได้ถวายทานจนตลอดพระชนมายุ ครั้นเคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้วก็ได้เสด็จไปสู่สวรรค์พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วตรัสว่าแม้ในกาลก่อนบัณฑิตก็ได้เลือกถวายทานด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้แล้วทรงประชุมชาดกว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายในครั้งนั้นปรินิพพานแล้วพระสมุทธวิชยาเทวีได้เป็นมารดาพระราหุลพระเจ้าเพรุวราชคือเราตถาคตชนี้แล จบอรรถกถาอาทิตตชาดกที่แปด